สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเลมอนอบแห้งรสน้ำผึ้งตราเลิฟฟาร์มนะครับพอดีตอนนี้นะครับอาการมีอาการคอแห้งนิดนึงครับก็เลยว่าจะไปซื้อพวกเลมอนน้ำผึ้งมากินครับแต่ว่าแต่พอไปเจอนะเฮ้ยไอ้นี่เป็นยี่ห้อใหม่นะครับและที่สำคัญนะครับมีตรานี้ด้วยนะจ๊ะกับ International Taste Instrument นะครับสองศูนย์สองศูนย์นะครับก็เลยว่าจะรู้ว่าเฮ้ยนอกจากของใหม่แล้วครับยังได้รางวัลไอ้นี่ด้วยอยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าอะไรลูกอมทั่วไปกินแล้วไงแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เคยกินนะครับแล้วก็เขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับว่า ใช้เลมอนสดนะครับแล้วก็เอามาวิธีการอบแห้งนะครับก็เดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินอ่านส่วนประกอบกันนะในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นเลมอนอบแห้ง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผงปรุงรสรสน้ำผึ้ง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อ่านตามส่วนประกอบถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะให้เลมอนมาเยอะมากนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผงปรุงรสไปมาคราวนี้มาชิมดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยกลิ่นหอมอ่ะกลิ่นหอมเลมอนน้ำผึ้งเลยอ่ะแล้วเป็นหอมแบบเป็นธรรมชาติด้วยนะนี่ชิ้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีเปลือกด้วยนะจ๊ะมีเปลือกด้วยอ่ะคราวนี้ชิมรสชาติ อืม อืม นี่จ้ะอืม อืม ไม่มีชิ้นใหญ่นะพูดตรงๆคือถ้าเกิดเราดูตรงเนี้ย มันก็จะมีชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับความจริงไม่ใช่นะ ไม่มีชิ้นใหญ่นะมีแต่ตรงไหนที่เป็นอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยไม่มีชิ้นใหญ่เลยนะครับ เนี่ยชิ้นประมาณขนาดเนี้ยแล้วก็เป็นเปลือกเงี้ยออกมา แต่ อย่างแรกที่ชอบเลยทำกลิ่นดีนะครับกลิ่นรสชาติ smooth เป็นธรรมชาติ อย่างที่สองนะครับ รสไม่จัด ดังนั้นเนี่ยรสไม่จัดหมายถึงอะไรครับ มีรสออกมาครับ แล้วก็ตัวนี้ ไม่เปรี้ยวด้วยนะจ๊ะพูดตรงๆนะ คือถ้าเกิดใครนะครับเป็นคนที่ต้องการรสเปรี้ยวและรสหวานแบบจี๊ดๆเนี่ยคุณอย่ามาซื้อตัวนี้กินนะครับมันไม่ใช่รสชาติอย่างนั้นรสชาติตัวเนี้ยเป็นรสชาติอบแห้งแบบฝรั่งเลยนะครับคือถ้าเกิดใครเคยกินน่ะของพวกฝรั่งนะครับเขาจะกินประมาณเนี้ยรสชาติประมาณนี้คือว่า อืม ไม่เอารสที่จัดมากนะครับดังนั้น เรื่องสำคัญครับเลมอนเนี่ย กับมะนาวบ้านเราไม่เหมือนกันครับเลมอนที่มันเป็น กับมะนาวเนี่ยเลมอนก็คือว่าเป็นผลไม้สีเหลืองนะครับจะมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวแต่แต่มะนาวบ้านเราคือเปรี้ยวนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือเลมอนแยกให้ออกนะครับบางคนยังแยกเลมอนกับมะนาวไม่ออกดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็คือต้องมีความหวานนานแล้วก็เปรี้ยวนำตัวนี้ก็มีความหวานแบบอ่อนๆออกมานะซึ่งถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่า รสชาติใกล้เคียงกับของต่างประเทศมิน่าละมันได้เหรียญเพราะว่า ตัวเนี้ยรสชาติต่างจาก traditional ของไทยนะครับ ไม่หวานนะจ๊ะไม่หวานซึ่งใครไม่ชอบกินหวานเนี่ยพี่อันจะชอบแต่นะครับรสเปรี้ยวก็ไม่ค่อยมีจ้ะเมื่อ กัดไปเนี่ย ให้รสชาติของเลมอนอ่อนๆออกมานะครับแล้วก็ smooth คือจะไม่ใช่แบบรสชาติแบบหวานไงแล้วเนี่ย เนื่องจากเขาเนี่ย ใช้ เลมอนทั้งลูกนะครับ ในส่วนที่มันมี เป็นเปลือก ให้รสฝาด เคลือบกับความหวานนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะตัวเนี้ย หนึ่งรสไม่จัด ใครที่จะชอบรสจัดไม่ได้อย่างที่สองมันคือเลมอนมันไม่ใช่มะนาวดังนั้นเนี่ย มันจะไม่มีรสเปรี้ยวตัวนี้คือจะเป็นแบบมีรสหวานอ่อนๆออกมานะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งออกมาเนี่ยทำได้ดีทำได้ดีนี่คือรสชาติที่ฝรั่งชอบนะครับหลายคนอาจจะกินบอกว่าพี่อั้นมันจืดมันไม่อร่อย มันรสชาติมันอ่อนใช่ครับต่างประเทศเขากินกันอย่างนี้นะครับเขาไม่กินแบบคนไทยน่ะ กัดไปอ่ะ เดี๋ยวเนื้อ คือความนิ่ม และความ หอม และความหวานอ่อนๆของเลมอนออกมาแต่พอเรากินข้าวเปลือกเข้าไป มันจะมีความฝาดออกมาด้วยซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบกินครับไอ้รสรสฝาดๆเงี้ย ซึ่งแปลกนะเพื่อนเคยทำอาหารหรือว่าเอาของที่มันเป็นเปลือกของผลไม้ให้ ให้คนไทยกินอ่ะ เขาบอกว่ากินไม่ได้เปลือกมะนาวกินไม่ได้เปลือกเลมอนกินไม่ได้ ฝรั่งเขาชอบกินนะครับดังนั้นก็ตัวนี้ถือทำได้ดีครับ รสชาติแบบฝรั่งเนี่ยตัวเนี้ย ต้องส่งออกแน่เลยเพราะว่ารสชาติอย่างเงี้ยแบบของฝรั่งทำกินโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ